หลังกลุ่มติดอาวุธฮามาสที่ควบคุมฉนวนกาซาชาวปาเลสไตน์เปิดฉากโจมตีอิสราเอลในวันสำคัญทางศาสนาของชาวอิสราเอลหรือวันซิมฮัตโทราด้วยการยิงขีปนาวุธมาจากฉนวนกาซากว่า ห้าพัน ลูกนับเป็นการถล่มที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดมาก่อนอีกครั้งก่อให้เกิดการสู้รบที่รุนแรงและร้ายแรงที่สุดวันหนึ่งในภูมิภาคในรอบหลายทศวรรษซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ความคืบหน้าล่าสุดการให้ความช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอล นายจักรพงษ์แสงมณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้บอกว่าได้รับรายงานว่ามีคนไทยเสียชีวิตเพิ่ม หก รายจาก สิบสอง รวมเป็น สิบแปด ราย แต่ทางการอิสราเอลยังไม่สามารถเข้าในพื้นที่ได้ เนื่องจากยังมีการต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่จึงยังไม่สามารถออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้ จึงยังไม่ได้ร่างของผู้เสียชีวิตออกมาแต่ก็มีข่าวดีว่าได้มีการอพยพคนไทยจากพื้นที่เสี่ยงอันตรายออกมาได้มากขึ้น ที่มีอยู่ราว ห้าพัน คน จากคนไทยในอิสราเอลทั้งหมดราว สามหมื่น คน และมีคนไทยแสดงความจำนงอยากกลับไทยมากกว่า สามพัน คน แต่มีแค่ หนึ่งร้อย คนที่ไม่ประสงค์จะกลับ ซึ่งทั้งสองส่วนก็มีทั้งแรงงานที่เดินทางไปอย่างถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย ส่วนการอพยพคนไทยเดินทางกลับประเทศ ขณะนี้ยังคงใช้สายการบินพาณิชย์และเครื่องเช่าเหมาลำในการอพยพคนไทยกลับ แม้บางสายการบินจะมาได้เพียงไม่กี่คนก็ให้มาก่อน และใช้การเช่าเหมาลำเป็นหลัก รวมถึงอาจจะเช่าเหมาลำการบินไทยจากประเทศไทยไปลงสนามบินอิสราเอล เพราะเครื่องบินทหารยังไม่สามารถลงจอดได้ แต่ตอนนี้การสู้รบก็เริ่มเข้ามาใกล้สนามบินแล้ว ส่วนที่ประชาชนมีความกังวลและพยายามที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินพาณิชย์กลับเอง โดยไม่รอเครื่องรัฐบาลไปรับ จะมีการดูแลค่าใช้จ่ายในส่วนนี้หรือไม่ ซึ่งนายจักรพงศ์ก็บอกว่าทางเอกอัครราชทูตพยายามดูทุกไฟล์บินคิดว่าน่าจะครอบคลุมทั้งหมด และจะมีการดูแลค่าใช้จ่ายเป็นกรณีไป ขณะที่เรื่องการเจรจาช่วยเหลือตัวประกันนั้นยังมีการเจรจาต่อเนื่องพร้อมมีการพูดคุยกับเอกอัครราชทูตแต่ละประเทศด้วย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ